สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องของการใช้ MACD ดูเทรนของกราฟนะครับ ประโยชน์หลักๆก็คือ ช่วยในการวางแผนเข้าเทรดนะครับ สมมุติว่าปัจจุบันนะครับเราจะวางแผนเข้าเทรด แต่เราไม่รู้ว่าเทรนมันอะไรยังไงนะครับ จะเข้าหรือจะออกดี จะ short หรือจะ long ดีนะครับ MACD จะช่วยเราในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ วิธีการใช้ MACD ดูเทรนก็จะมีหลักง่ายๆครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราเลือก time frame ให้ชัดเจนก่อนว่าจะเล่นสั้นหรือยาวนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเราอยากเล่นยาวนะครับ แต่เราไปดู time frame หนึ่งชั่วโมงอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ เพราะว่าถึงเราจะดูให้ตายแค่ไหนนะครับ เราก็ไม่มีทางรู้ว่ามันจะขึ้นยาวเมื่อไหร่นะครับ เพราะมันเป็น time frame ระยะสั้นนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเราอยากเล่นยาวนะครับ ให้เราใช้ time frame daily ขึ้นไปนะครับ และถ้าเราอยากเล่นสั้นนะครับ ให้ใช้ time frame ที่ต่ำกว่า daily นะครับ ต่อมานะครับ ผมอยากให้จำตรงนี้นะ จำไม่ยาก ถ้าเราใช้ชินเดี๋ยวมันก็จะจำไปเองนะครับ ค่า MACD เป็นบวกวิ่งอยู่เหนือเส้น Signal เทรนขาขึ้นระยะยาว ค่า MACD เป็นบวกวิ่งอยู่ใต้เส้น Signal เทรนขาลงระยะสั้น ค่า MACD เป็นลบวิ่งอยู่ใต้เส้น Signal เทรนขาลงระยะยาว ค่า MACD เป็นลบวิ่งอยู่เหนือเส้น Signal เทรนขาขึ้นระยะสั้น ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเส้น MACD เส้น Signal คืออะไรนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของ indicator ที่ชื่อว่า MACD นะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปปรับอะไรนะครับ เส้น MACD จะเป็นเส้นสีฟ้า ส่วนเส้น Signal จะเป็นเส้นสีส้มนะครับ แล้วมันก็จะมีแท่ง histogram ตรงกลางนะครับ เป็นแท่งโมเมนตัม ไว้เดี๋ยวผมจะสอนนะครับว่ามันใช้ยังไง ใช้ทำอะไรนะครับ มาต่อกันเรื่องของเส้น MACD และเส้น Signal นะครับ เส้น MACD นะครับจะวิ่งไวกว่าเส้น Signal เพราะว่าเส้น MACD จะใช้ข้อมูลคำนวณในระยะที่สั้นกว่านะครับ เราไปดูที่ตั้งค่าของมันนะครับ ตั้งค่าของเส้น MACD นะครับจะตั้งอยู่ที่ สิบสอง ส่วนเส้น Signal นะครับจะตั้งค่าอยู่ที่ ยี่สิบหก อันนี้จะเป็นค่าพื้นฐานนะครับ สามารถใช้ค่านี้ได้ มากันที่ตัวอย่างแรกนะครับ ผมจะใช้ Bitcoin เป็นตัวอย่างเป็นหลักนะครับ เพราะว่าการวิ่งของ Bitcoin นะครับจะสะท้อนถึงภาพรวมในตลาดนะ สมมุติว่าผมจะวางแผนเข้าซื้อนะครับ และถือระยะยาว ผมจะใช้ Time Frame Daily นะครับในการเล่น เราลองมาดูที่ MACD นะครับ เส้น MACD มีค่าเป็นลบนะครับ วิ่งอยู่ใต้เส้น Signal แล้วมันก็วิ่งตัดกันไปมานะครับ แบบนี้มันบอกอะไรเราครับ มันบอกถึงเทรนขาลงนะครับ ฉะนั้นมันจะยังไม่ขึ้นจนกว่าเส้น MACD จะวิ่งอยู่เหนือเส้น Signal และมีค่าเป็นบวกนะครับ ถ้า MACD มันบอกแบบนี้กับเรานะครับ แน่นอน ตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะจะเข้าซื้อนะครับ เพราะว่าซื้อไปมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ จนกว่าเส้น MACD จะอยู่เหนือเส้น Signal และมีค่าเป็นบวกนะครับ ดังนั้นเราก็ยังไม่ต้องเข้านะครับ ก็ปล่อยกราฟมันวิ่งเล่นไปก่อน ปึ๊บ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  ตอนนี้แหละครับ เส้น MACD วิ่งอยู่เหนือเส้น Signal และมีค่าเป็นบวกนะครับ เราก็เริ่มจะตัดสินใจได้แล้วนะครับในตอนนี้ เรามาดูมันวิ่งต่อนะครับ มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เส้น MACD ยังมีค่าเป็นบวกและวิ่งอยู่เหนือเส้น Signal อยู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้นะครับ เส้น MACD ตัดเส้น Signal ลง ทำให้เส้น MACD วิ่งอยู่ใต้เส้น Signal นะครับ แบบนี้มันบอกถึงการปรับตัวลงระยะสั้นนะครับ เพราะว่ามันยังมีค่าเป็นบวกอยู่นะ เส้น MACD นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ Time Frame ใหญ่อย่าง Daily นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูใน Time Frame ที่เล็กกว่านี้นะครับ ที่เป็น Time Frame ระยะสั้น มาที่ Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับ แล้วมาดูตรงนี้นะ เส้น MACD วิ่งอยู่เหนือเส้น Signal แล้วมีค่าเป็นบวกนะครับ ที่ผมบอกไว้ว่าถ้าเส้น MACD วิ่งอยู่เหนือเส้น Signal และมีค่าเป็นบวกนะครับ จะเป็นเทรนขาขึ้นระยะยาว ถามว่าตรงนี้มันเป็นเทรนขาขึ้นระยะยาวไหมครับ มันก็ยาวนะครับ แต่ว่ามันเป็นระยะยาวของ Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นมันจะไม่ยาวเท่าใน Time Frame ใหญ่อย่าง Daily นะครับ ตรงนี้อีกจุดนะครับ เส้น MACD มีค่าเป็นลบวิ่งอยู่ใต้เส้น Signal ที่ผมบอกไว้ก็คือมันจะเป็นการลงระยะยาวใช่ไหมครับ มันยาวไหมครับ มันก็ยาวนะครับ แต่มันเป็นความยาวของ Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับ และอีกอย่างนะครับ แนวโน้มหลักตอนนี้ก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ดังนั้นมันจะลงสั้นลงน้อย และขึ้นเยอะขึ้นยาวมากกว่านะครับ จะมีประมาณนี้นะครับในการใช้ MACD ดูเทรน เวลาเราเล่นเราก็เลือก Time Frame ดีๆนะครับ ถ้าเราเล่นยาวแต่ไปเลือกเล่น Time Frame ระยะสั้น เราจะพลาดแน่นอนนะครับ ใครสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ